สวัสดีครับ สวัสดีครับ กิจกรรมบ้านอรุณช่วงทานข้าวนอกบ้าน แล้ววันนี้นะครับผมก็เดินทางมาที่จังหวัดหนองคาย หนองคายก็มีร้านอาหารดีๆ ร้านอาหารอร่อยๆ ลักษณะของอาหารเจด้วยนะครับ ที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่สดชื่นนะฮะ อากาศดี จังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดที่อากาศดีมาก
แล้วเหยียบตีน
ผมมาถึงแล้วก็บังเอิญไปสะดุดตาที่ร้านร้านหนึ่งนะครับ
เออไปอีกจังหน่อยก็ได้
เขียนชื่อร้านว่า เจห่อ ก็เอ๊ะห่อ งั้นก็คือเดาไปเลยว่าเจ้าของร้านน่าจะมีชื่อว่าห่อ แต่ชื่ออะไรหรือรายละเอียดอย่างไรตั้งอยู่ที่ไหนจำหน่ายอะไรผมไม่ทราบ ต้องสอบถามจากทางเจ้าของร้านนะครับ งั้นตามผมมาเลยนะครับ เราไปพบกับเจ้าของร้านเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญทางนี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
เชิญทางนี้ครับ
ค่ะ
ครับผม พี่ชื่อพี่ห่อหรือเปล่า
ชื่อพี่ห่อค่ะ
พี่ห่อดังนั้นชื่อร้านก็คือ
ห่อเจ
ห่อเจเลยนะครับ
ค่ะ
พี่ห่อครับ ผมเรียกพี่ห่อได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
มันไม่เคยคุ้นเท่าไหร่จากการเรียกใครว่าพี่ห่อพี่ห่อเนาะ
ค่ะค่ะ
พี่ห่อครับ ร้านนี้เป็นร้านอาหารเจในจังหวัดหนองคายเนี่ย
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่
พี่ห่อขยับเข้ามาหน่อยนึงฮะ
ซอยหัวโพนแล้วก็ใกล้ๆโรงพยาบาลวัฒนาค่ะ
ใกล้กับอะไรนะฮะ
โรงพยาบาลวัฒนาค่ะ
โรงพยาบาลวัฒนา
ใช่ค่ะ
สมมติว่าถ้าคนที่สนใจอยากจะแวะเวียนมาสามารถจะเปิดใน Google Map แล้วก็ search หาได้หรือเปล่า
โอ้ได้ค่ะ
พอ search คำว่า
ห่อเจค่ะ
ห่อเจก็จะพามาเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่จอดรถหน้าร้านก็มีเยอะเนาะ
ค่ะ
แล้วทางร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
6:30
ตอนเช้า
ค่ะแล้ว5 โมงเย็นตอนเย็นใช่ค่ะ
ถึง5 โมงเย็นงั้น 6 โมงครึ่งตอนเช้าเนี่ยคนที่ก่อนจะไปทำงานก็สามารถแวะเวียนมาทานได้หรือว่า
ได้ค่ะ
ซื้อไว้ใส่บาตรตอนเช้าก็ยังทานมีพระเดินผ่านใช่ไหมฮะ
ได้ได้ค่ะ ผ่านค่ะ
ดีฮะ พระท่านนะฮะเลือกฉันไม่ได้ แต่อย่าลืมนะฮะฆราวาสชาวพุทธอย่างเราสามารถเลือกถวายได้ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่พระสงฆ์
จ้ะ
ปัญหาอยู่ที่ฆราวาสอย่างพวกเราที่ว่า
ใช่ค่ะ
จะนำภัตตาหารอะไรใส่บาตรให้พระนะครับ พอพูดถึงอาหารแล้วเราก็รู้สึกว่า น้ำลายไหลอ่ะ
อืม
ต้องรบกวนพี่หอช่วยแนะนำหน่อยฮะว่าในร้านมีอาหารอะไรบ้าง
อ๋อค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ได้ไหมครับ เชิญครับ ครับผม
อันนี้จะเป็นส้ม
โอ
เห็ดแหน้มเจ
นี่เป็นลักษณะของอาหารท้องถิ่นเลยนะเป็นแหนมเจ
เป็น ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้แหละ
ทำออกจากเห็ดค่ะ
จากเห็ดนะฮะแล้วถัดมาแล้วครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมจีนขนมจีนน้ำยา
ขนมจีนน้ำยา
ค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นผัดห้มี่ค่ะ
โอ ทำเป็นห่อๆอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะจะได้ทานลูกค้าจะรีบๆค่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะ
ครับส่วน
อันนี้ก็เป็นปอเปี๊ยะของทอดค่ะ
ด้านนี้เป็นของทอด ฮะน่าทานมากๆน่าทานมากๆครับผม
ค่ะอันนี้ก็ลูกชิ้น ค่ะอันนี้ก็เป็นเต้าหู้ทอด
โอ้โอ้
อันนี้ก็เป็นขาไก่
ครับผมขาไก่ห่อด้วย
ค่ะนี่ก็เป็นขาไก่ ห่อด้วยฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้แล้วก็แกนมันทำจาก
จากเห็ด จากอ้อยแล้วก็จากตะไคร้ก็ได้ค่ะ
ตะไคร้ก็ได้อ้อยก็ได้นะโอเค
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
มาทางนี้เลยผมเห็นมีอาหารแล้วพี่หอครับเป็นหม้อใส่หม้อแข็งนี่เป็นอาหารที่เตรียมพร้อมที่จะจำหน่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ผมขอพนักงานช่วยส่งไปมาทางนี้หน่อยครับขอบคุณมากครับหน้าพี่หอชัดขึ้น
ค่ะ อันนี้จะเป็นแกงขี้เหล็ก
เป็นแกงขี้เหล็กนะฮะ
ค่ะแกงขี้เหล็ก
ครับผมแกงขี้เหล็กนี่มีประโยชน์มีธาตุเหล็กสูงนะฮะ
มีประโยชน์ธาตุเหล็กสูงค่ะ
ครับผมแล้วหม้อต่อมา
ค่ะ ต่อมา อันนี้จะเป็นต้มจืดมะระ
ต้มจืดมะระนะครับ
ค่ะ
โอเค
จืดมะระ
ครับผม
อันนี้จะเป็นแกงส้มไทย
แกงส้มไทยนะฮะไม่เผ็ดมากใช่ไหมครับ
จ้า ไม่ค่ะ
คนทางหนองคายนี่ไม่ทานเผ็ดสักเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ทานเผ็ดค่ะไม่ทานเผ็ดและเค็มด้วยไม่มีเผ็ดไม่มีเค็ม
อ๋ อสุดยอดโซเดียมน้อยดีฮะอาหารสุขภาพต้องโซเดียมน้อยครับ
ค่ะสุดยอด ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นพะโล้เต้าหู้
ส่วนที่เป็น พะโล้เต้าหู้นะครับเช้านี้จริงๆแล้วก็เปิดบริการไปแล้วพักใหญ่ๆใช่ไหมมันค่อนหม้อไปหน่อยนึงนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะค่อนหม้อไปหน่อยนะคะ
ครับผม
จ้า
ครับส่วนนี้เป็น
อันนี้ก็เป็นแกงกะทิแกงเผ็ดเป็ดย่าง
เป็ดตัวผู้ตัวเมียครับ
<laughs> ได้ทั้งสองตัวเลย
ได้ทั้งสองอย่างเนี่ยมุกนี้ผมใช้เยอะแล้วฮะไม่เป็นไรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> โอเคหม้อต่อมา
ค่ะ หม้อต่อมาเป็นผัดเปรี้ยวหวานก็จะหมดแล้ว
โอ้แปลว่า อันนี้เป็นยอดนิยมแน่เลยใช่ไหมฮะคนเลยตักไปเยอะ
ใช่ค่ะยอดนิยมแน่เลยค่ะใช่ค่ะ
ฮะ นี่ยังเช้าอยู่เลยนะเนี่ย
<laughs> ค่ะขายดีมากอันนี้ผัดกะเพราถั่ว
ฮะหม้อต่อมาเป็น ผัดกระเพราถั่วนะครับ
ค่ะอันนี้ก็จะหมดแล้ว
นี่ก็ใกล้หมดแล้วแปลว่าคนถูกปากนิยมจึงได้ตักเยอะใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นยำไส้ตัน
ส่วนนี้เป็น ยำไส้ตันนะฮะ
จ้าอันนี้ก็จะหมดแล้ว
โอเคเป็นหัวบุนะฮะ
จ้าหัวออกจากหัวหมูจ้าหัวหมู
ทำจากหัวบุฮะ หม้อต่อมาอีก
อันนี้เป็นลาบ
เป็นลาบฮะ
ค่ะทำจากเห็ดแล้วก็โปรตีนเกษตร
โปรตีนเกษตรแล้วก็เห็ดนะฮะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ครับผมถัดมาดูเหมือนจะหม้อนี้เป็น
หม้อนี้จะเป็นผัดหมี่
ผัดหมี่
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ผัดหมี่ก็ถือว่าเป็นมงคลนะฮะเป็นอาหารที่เป็นมงคล
ใช่ค่ะอืม
ยาวๆครับผม
ใช่ค่ะอ่า
โอ้พี่หอครับ
อ่า
ร้านห่อเจนี่มีสินค้ามากมายอ้าว
อืม
ผมมาเจอนี่ผู้สนับสนุนรายการน่ารักของผม
จ้ะ อ๋อ
คือผลิตภัณฑ์
อืม
บ้านอรุณน้ำพริกเผาเจสูตรความสุขคนทั่วโลกยกนิ้วให้หน่อยครับ
อืม ค่ะ
ขอย้ำนะครับเป็นสูตรความสุขคนทั่วโลกจริงๆความหมายคือว่าหากมนุษย์เรานะฮะเลี่ยงการบริโภคที่มี เนื้อสัตว์นะฮะสุขภาพก็จะดีขึ้นเป็นลำดับเมื่อสุขภาพดีขึ้นใช่ไม่ใช่ว่าคนเราก็จะมีความสุขนั้นถ้าคนทั่วโลกหันมาทานอาหารมังสวิรัติทานอาหารเจคนทั่วโลกก็จะมีสุขภาพดีแล้วก็มีความสุขจึงเป็นนิยามว่าสูตรความสุขคนทั่วโลก นะครับ
ค่ะ
พี่หอครับ
ค่ะ
พี่หอเปิดมากี่ปีแล้วฮะ
ประมาณ10 กว่าปีได้แล้วค่ะ
10 กว่าปีเยอะนะนานนะ
ค่ะนาน
ร้านอาหารเจเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ากำไรมากมายถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วอะไรเป็นแรงดลใจเป็นกำลังใจให้พี่หอเนี่ยยังคงต้องเปิดร้านอาหารเพื่อขายอาหารให้กับคนทานเจอีกแล้วฮะ
พอดีมันตั้งปณิธานว่าอยากให้คนทานเจหันมาทานเจเพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์จะได้บุญด้วยค่ะ
อ่ะมองกับทาง ครับผม อ๋อครับผม
แล้วก็คนที่ทำเนี่ยก็ทานเจมา20 กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อ20 กว่าปีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมครับอยากจะช่วงเวลาตรงนี้ที่คุยกับพี่ห่ออยากจะฝากข้อคิดข้อหนึ่งนะฮะ มนุษย์เราทราบกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะว่าเนื้อหนังมังสาของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทุกวินาทีจะต้องมีเซลล์ที่ตายลง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเมื่อเซลล์ตายลงเนี่ยมันต้องสร้างเซลล์ใหม่มาทดแทนแล้ววัตถุดิบในการสร้างเซลล์ล่ะครับมาจากไหนถ้าหากมาจากอาหารคาวทั่วไปเป็นเลือดเนื้อของคนอื่นคุณปฏิเสธไม่ได้ครับว่ากายสังขารของคุณนั้นน่ะมาจากวัตถุดิบที่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่นมาสร้างกับร่างกายของเราแต่ถ้าเราทานอาหารเจทานผักทานผลไม้คุณวางใจนะครับสังขารของคุณเนี่ย ถูกสร้างขึ้นจากวัตถุดิบที่ไม่เบียดเบียนชีวิตอื่น นี่เป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่ท่านจะต้องทราบนะครับท่านต้องทราบไว้นะครับเพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้จริงๆเรามีขี้ใครขี้ใครทุกวันทุกวันก็คือเซลล์ที่ตายแล้วมันก็ต้องสร้างใหม่ทุกวันแหละ
ใช่ค่ะ จ้ะ ใช่ใช่ค่ะ
ดังนั้นขอให้ทุกคนนะครับ ท่านผู้ชมทั่วประเทศนะครับพยายามเปิดโอกาสให้กับตัวเราเองสร้างเซลล์ใหม่ทุกวันทุกวินาทีด้วยวัตถุดิบด้วย material ที่ปราศจากการเบียดเบียนปราศจากเลือดเนื้อเชื้อไขของชีวิตผู้อื่นนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็เป็นที่ภูมิใจมากๆที่มีโอกาสเดินทางมาถึงจังหวัดหนองคายแล้วมาเจอร้านอาหาร ห่อเจ
ห่อเจ
นะครับ ท่านผ่านมาทางแถบอีสานมีธุระหรือไม่มีธุระก็ลองปักหมุดแวะมาทานอาหารในฝีมือของพี่ห่อดูสิครับอีกครั้งครับตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ซอยหัวโพน
ซอยหัวโพน
ใกล้โรงพยาบาลวัฒนา
ใกล้โรงพยาบาลวัฒนานะครับยิ่งใกล้โรงพยาบาลเนี่ยยิ่งเป็นอุทาหรณ์ในการคิดนะครับอย่ารอให้ป่วยไข้แล้วค่อยมารักษาหากทานอาหารเจเป็นกิจวัตรเท่ากับทานยาอายุวัฒนะทุกวันเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะทานอาหารเจคือการทานอาหารที่เป็นยานะฮะไม่จำเป็นรอให้ป่วยไข้แล้วต้องมาพึ่งพาหมอนะครับสำหรับรายการ กิจกรรมบ้านอรุณช่วงทานข้าวนอกบ้านในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณพี่หอมากๆนะครับและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ ค่ะ
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างน้อยให้พี่หอรู้จักกันทั่วประเทศเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไลค์คุณแม่ด้วยได้รวยแม่ด้วยบ๊ายบาย ค่ะ